เพียงทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้ง ผิวหน้าของคุณจะค่อยๆอ่อนวัยลงไปกว่า สิบ ปี ทุกคนพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ตัวเองดูอ่อนวัยให้ได้ยาวนานที่สุด ตอนนี้มีข่าวดีสำหรับคุณ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องค้นหาอะไรให้ยุ่งยาก เพื่อจะทำให้คุณดูอ่อนวัยลงไปกว่า สิบ ปีอีกแล้ว เพราะข้าว สามารถช่วยคุณได้ ประโยชน์ที่ได้จากข้าวสำหรับความงาม การรับประทานข้าว ดีต่อสุขภาพ อีกทั้งยังมีประโยชน์ในด้านความงามอีกเช่นกัน คุณอาจจะไม่รู้ว่า ข้าวมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าจะช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอย ในวัฒนธรรมเอเชีย ใช้ข้าวบด รักษาการระคายเคืองผิวหนัง และรักษาสิว มาส์คข้าว คุณไม่ต้องกังวลไป คุณไม่ได้ใช้เพียงเมล็ดข้าวมาพอกไว้บนใบหน้าของคุณ แต่คุณจะได้ประโยชน์จากน้ำข้าวอีกด้วยเช่นกัน และนี่เป็นสูตรดั้งเดิมโบราณของชาวญี่ปุ่น สำหรับทำหน้ากากข้าว นำข้าวไปหุง เมื่อข้าวสุกแล้ว ตักข้าว สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ใส่ลงในน้ำเย็น และคนจนกว่าข้าวจะอ่อนนุ่ม ระบายน้ำจากข้าวออก ใส่ลงในถ้วยน้ำเย็น แล้วพักไว้ นำข้าวใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับนม และใส่น้ำผึ้งตามลงอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้น คนส่วนผสมทั้งหมด จนเหนียวเป็นเนื้อเดียวกัน นำส่วนผสม มามาร์กไว้ที่ลำคอและใบหน้าของคุณ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที และล้างออกด้วยน้ำข้าวที่คุณเก็บไว้ ผลลัพธ์ ผิวของคุณจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และริ้วรอยต่างๆ จะลดลงอีก ทั้งมันยังช่วย ปรับสีผิวของคุณ ให้ดูสว่างสดใสและอ่อนเยาว์มากขึ้น การใช้มาส์คข้าวเพียงสัปดาห์ละครั้ง ให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ คุณควรทำเป็นประจำ เพื่อความงามของตัวคุณ อ้างอิง โพสิทีฟเมด ดอท คอม แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ